วันนี้เราจะปั้นรูปร่างสัตว์สี่ขากันนะครับ รูปร่างที่เราจะขึ้นเป็นต้นแบบก็คือรูปร่างทรงกระบอกนะครับ ทรงกระบอกนะครับ อย่างนี้นะครับ เราจะแบ่ง ส่วนอย่างนี้นะครับ แบ่งส่วนนะครับ แบ่งครึ่งอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ แบ่งด้านบนเนี่ยขึ้นมาเป็น เราจะทำเป็น ส่วนที่เป็น คอและเป็นหัวของสัตว์นะครับ บีบขึ้นมานะครับ การปั้นของช่องของเราเนี่ยครับ จะเป็นการปั้นที่ ใช้การยืดอดหดแล้วก็บีบ ยืดออกมานะครับ เพื่อให้เป็นรูปเป็นร่างจะไม่ใช่การปั้นแบบเอามาแปะ ปั้นแยกส่วนแล้วมาแปะนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีความ ยากนิดนึงนะครับ ค่อยๆฝึกไปนะครับ ทุกคนทำได้นะครับ นี่ครับก็คือตอนนี้เราได้เป็นคอเป็นตัวนะครับ ทีนี้ด้านล่างเราจะแบ่งครึ่งอย่างนี้นะครับ แบ่งครึ่ง อย่างนี้เห็นไม่ชัดต้องใช้แสงช่วย นะครับ แบ่งครึ่งแล้วเราก็บีบออกมาเป็นขานะครับ บีบออกมาเป็นขา นะครับ เห็นไหมครับ เวลาเราบีบเนี่ยเราดูให้มัน เท่ากันนะครับ ซ้ายขวานะครับ วันนี้ลืมบอกเลยยังไม่ได้บอกเลยเนี่ยว่าปั้นรูปอะไรใช่ไหมครับ วันนี้เราจะปั้นรูปร่าง ของรูปทรงของหมานะครับ รูปหมากันนะครับ ตอนนี้ได้ขาแล้ว ทีนี้เราก็พับข้างนี้ลงมานะครับ บางทีถ้าเป็น หมาบางชนิดที่หัวมันใหญ่เนี่ย เราอาจจะต้องแบ่งข้างบนเยอะกว่านี้นะครับ อันนี้เราได้ประมาณนี้ เราพับ ตอนแรกมันอยู่อย่างนี้เนาะเราพับลงมานะครับไว้มันก็จะเป็น รูปร่างหัวขึ้นมานะครับ ตอนนี้เราจะปั้นเอาภาพรวมก่อนนะครับ เอาภาพรวมก่อน อาจจะเค้นดินน้ำมันขึ้นมาหน่อยนะครับ เพราะว่าเราอยากให้ส่วนหัวมันใหญ่ขึ้นกว่านี้หน่อยนึง เมื่อกี้เล็กไปหน่อย ทีนี้เราก็แบ่งขาหลังนะครับ แบ่งคล้ายๆกับขาหน้าครับ เพราะว่าเราต้องมีหางตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ เห็นไหมเอ่ย เป็นประมาณนี้ นะครับ คลึงๆหน่อยให้มัน เพราะเมื่อกี้ตอนเราบีบเนี่ยมันอาจจะ เป็นขรุขระผิวมันอาจจะขรุขระตอนนี้ก็คลึงๆหน่อย นะครับ คลึงมันก็จะดูเรียบขึ้น จากที่เป็นปุ่มปุ่มหลุมหลุมอุกกาบาต ครับ บางคนที่ไม่ทันนะครับก็กด stop กดค้างไว้ก็แล้วก็ไปทีละขั้นตอนนะครับ อันนี้เราจะปั้นเร็วนิดนึงเพราะว่า บางคนอาจจะใจร้อนอยากเห็นรูปร่างที่ตอนเสร็จไวๆนะครับ แล้วก็ ครับ ปั้นเป็นปากขึ้นมาแล้ว นะครับ นี้ หูขึ้นมานะครับ เราอยากให้หูหมาของเรามัน ใหญ่มันเล็ก เรากำหนดได้เลย ให้หมาเขานอนไปก่อนนะครับ ให้เขานั่งไปก่อน เดี๋ยวตอนเราทำรูปร่างเก็บผิว ตรงตัวเสร็จ แต่ค่อยเดี๋ยวให้เขายืน ให้ห่างมาตั้งหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเน้นตรงขาหน่อยนึง เดี๋ยวเราจะให้ลองให้เขายืนดูนะครับ ตอนนี้เราได้ขาสี่ขาแล้ว เวลาเราปั้นดินน้ำมันเนี่ย ถ้าเราอยากให้เขายืนแข็งแรงเนี่ย เราอาจจะต้องถ่างขาออกหน่อยนะครับ เพราะว่าดินบางทีมันนิ่มนะครับ มันนิ่มเกินไป มันทำให้ยืนไม่ได้ไม่แข็งแรง นะครับ มันต้องถ่างขาออกไป เห็นไหมครับ พยายามเช็คมองจากด้านบนนะครับ มองด้านข้าง มองด้านข้าง มองด้านบน นะครับ เวลาเราปั้นเนี่ยเราต้องเช็คทุกด้านนะครับ ดูว่ามัน balance ไหมสมดุลหรือเปล่านะครับ ไม่งั้นมันจะดูพิกลพิการเนาะ มองด้านนี้แข็งแรงแต่มองอีกด้านหนึ่ง โอ้พิการอย่างเงี้ยครับ พอประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ มีรอยยับรอยอะไรเราก็ลบใช้นิ้วของเราลบเกลี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดกันสักหน่อยนะครับ ใส่ลูกตาให้หมาของเราครับ ใช้ดินสอหรือ เครื่องไม้เครื่องมือที่เรามีใกล้ตัวครับ อาจจะเป็น ไม้จิ้มฟัน ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ อย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะใส่ลูกตาให้หมาของเราก่อน นะครับ เวลาใส่เนี่ยเรา อาจจะลากตำแหน่งไว้ก่อนนะครับ ลากตำแหน่งไว้ มองเห็นไหมล่ะ นะครับ แล้วก็ จิ้มลงไป ด้านนี้ ครับ ตานะครับ ทีนี้หมาก็ต้องมี จมูกเนาะ ไม่งั้นแม่หายใจไม่ได้ ใส่จมูกให้เขาหน่อย จมูก เราใช้ไม้จิ้มฟันเหมือนเดิมครับ ไม้เนี่ยครับ กดลงไป เป็นนิ้ว นะครับ เป็นนิ้ว นะครับ อันนี้เราปั้นแค่คร่าวๆเนาะ ยังไม่ถือว่าเป็นการเก็บรายละเอียดมากมาย อาจจะใช้ อันนี้ขีดเป็นขน เป็นริ้วเป็นขนได้ นะครับ นี่ครับ สุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องเก็บผิวของเขาเนาะให้ดูเรียบแล้วก็ตึงนะครับ จริงๆมันก็ตึงได้มากกว่านี้แต่ว่าก็ต้องใช้เวลานะครับ ตอนที่ทำผิวเรียบตึงเนี่ยดินควรจะมีความ แข็งนิดนึงถ้านิ่มเราจะเก็บผิวยากนะครับค่อยๆใช้นิ้วของเราลูบนะครับลูบไปให้ทั่วแล้วมันก็จะดู เรียบและตึงนะครับเรียบและตึง นะครับ นี่หมาของเรานะครับก็สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามชมนะครับ มีความคิดเห็นหรือมีข้อเสนอแนะอะไร สำหรับคลิปนี้หรือว่าคลิปต่อๆไปของเราสามารถพิมพ์แนะนำมาได้ที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนี้นะครับขอบคุณทุกๆคนมากครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับบ๊ายบายอุ้ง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 บ๊ายบาย